เที่ยวอุบลราชธานี มีความสุข สนุกและปลอดภัย Happy Funny and Safety at อุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกหนึ่งจังหวัดท่องเที่ยวสุดฮิตของภาคอีสาน ด้วยความที่เป็นจังหวัดใหญ่ ได้ชื่อว่าเป็นเมืองมหัศจรรย์เมืองสี่แสง ที่นี่จึงมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม ประเพณี ศาสนสถาน ได้สัมผัสกับวิถีชีวิต ชิมอาหารพื้นเมืองของชาวอุบล ทันสมัยเทคโนโลยี รวมถึงการต้อนรับ การอำนวยความสะดวกในการเดินทาง และการให้บริการทางด้านต่างๆ อย่างครบครัน และรอให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับอุบลราชธานี มีความสุข สนุกและปลอดภัย อุบลราชธานี มหัศจรรย์เมืองสี่แสง แสงที่หนึ่ง แสงแรก ชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม แสงที่สอง แสงธรรม ต้นกำเนิดพระอริยสงฆ์ กองทัพสงฆ์ หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น และหลวงปู่ชา แสงที่สาม แสงเทียน ประเพณีแห่เทียนพรรษาที่เก่าแก่มากกว่า100 ปี เป็นเอกลักษณ์ประเพณีประจำแดนอีสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอุบลราชธานี แสงที่ 4 แสงโซลาร์เซลล์ จุดกำเนิดพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด ที่เขื่อนสิรินธร มุ่งสู่เมืองพลังงานที่ยั่งยืน และไปเที่ยวกันต่อกับผาแต้ม ชมวิวแม่น้ำโขง และทิวทัศน์ฝั่งประเทศลาว และไฮไลท์คือภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีอายุกว่า 4,000 ปี วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว สามารถชมความงามของพระอาทิตย์ตกยามเย็นที่สวยไม่แพ้ที่อื่นเลย แต่สิ่งที่ไม่ควรพลาด คือการได้มาชมภาพเรืองแสงสีเขียวของต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งเป็นจิตรกรรมบริเวณด้านหลังของอุโบสถนั่นเอง วัดพระธาตุหนองบัว ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ 25 ศตวรรษของพระพุทธศาสนา ในปีพ.ศ. 2500 เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นที่สักการะของชาวอุบลและนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวที่นี่ น้ำตกห้วยหลวง นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ทำให้ถูกยกให้เป็นน้ำตกที่สูงที่สุด ใหญ่ที่สุด และงดงามที่สุดของภาคอีสานตอนล่าง นอกจากนี้ยังสามารถสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวเมืองอุบล ย่านเมืองเก่า ชิมอาหารพื้นเมือง เป็นต้นตำรับของก๋วยจั๊บยวนเมืองอุบล การเดินทางก็สะดวกสบายและปลอดภัย สามารถนั่งรถส่วนตัว เครื่องบิน รถไฟ ก็สามารถเดินทางมาเยี่ยมเยือน ชมสถานที่สัมผัสวัฒนธรรม ประเพณี และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ล้ำเทคโนโลยีของอุบลราชธานี และยังคงมีสถานที่อีกมากมาย ที่รอให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาสัมผัส ที่จังหวัดอุบลราชธานี พวกเราพร้อมมอบความสุข ความสวยงาม ความประทับใจ และความน่ารักของคนในท้องถิ่น เชื่อว่าถ้าหากใครลองมาแล้ว จะต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอน